สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันจันทร์ที่1ธันวาคม 2568 ครับมี1ตัวมาฝากกันนะครับของผมไปที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับเกมระหว่างราโยบาเยกาโนเจอกับบาเลนเซียนะครับผมก็ ราโยบาเยกาโนปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่11มีอยู่16คะแนนครับสถิติในบ้าน5เกมเนี่ยชนะ1นะแล้วก็เสมอ3แพ้ไป1นะครับยิงได้3เสีย3นะครับส่วนบาเลนเซียเนี่ยอยู่อันดับที่16ครับมีอยู่13แต้มนะ6เกมเยือนยังไม่ชนะใครครับเสมอ2แพ้ไป4ยิงได้3โดนไป15ประตูนะครับ ก็ฟอร์มล่าสุดของราโยบาเยกาโนออกไปเล่นในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับบุกไปแพ้ให้กับสโลวานบาติสลาวา1-2ส่วนในเกมลีกเนี่ยบุกไปเสมอกับโอเวโดมานะครับ0-0ส่วนบาเลนเซียนะครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเล่นในถิ่นฮะแล้วก็ชนะเลบาเต้มาได้ครับ1-0นะครับวันนี้ในส่วนของสภาพทีมราโยบาเยกาโนจะมีติดแบนไป2เลยครับก็คือทางด้านของพาซิสแล้วก็ทางด้านของอีซักปาซาลอนนะที่ติดแบนนะครับแล้วก็มีเจ็บอีกประมาณ 5-6 ตัวด้วยกันนะครับก็วันนี้ฮะจะเหลือพวกคอเก้เดอฟูโตสนะครับ เคราดกัมบูนะที่จะเป็นตัวจริงได้นะครับส่วนบาเลนเซียเนี่ยมีเจ็บแค่2นะครับที่เหลือสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งหมดก็คาดว่าแนวรุกน่าจะมีฮูโกดูโรออกสตาร์ตตัวจริงนะครับเล่นร่วมกับโดมิงกอสอัลเมดานะครับในส่วนของตัวรุกนะครับ วันนี้ราโยบาเยโกโนเล่นในบ้านครับบังคับชนะนะครับเสมอไม่ได้นะเสมอตุยนะฮะก็ถือว่า เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะดูกดดันใช้ได้นะครับเพราะว่าราโยบาเยกาโนเองช่วงหลังๆเนี่ย5เกมในบ้านก็ชนะแค่ครั้งเดียวนะในการออกสตาร์ทมานะครับแล้วก็ทางบาเลนเซียแม้ว่าอาจจะ ดูเป็นรองเพราะว่าเล่นเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะบุกไปแชร์แต้มได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันคู่นี้น่าจะจบประมาณ 1-1 นะก็น่าจะเสมอไปนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่บาเลนเซียครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ที่1ธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก ซุปเปอร์ลีกาของเดนมาร์กนะครับเป็นคู่ของบอนบี้นะครับพบกับเฟเดริเซียนะครับซึ่งบอนบี้เองตอนนี้เนี่ยเล่นมาทั้งหมด16นัดนะครับเป็นการชนะ10เสมอ1และก็แพ้5มีอยู่31แต้มด้วยกันนะครับขณะที่ เฟเดเรเซียนะครับเล่นมาทั้งหมด16นัดนะครับเป็นการ ชนะ3เสมอ2และก็แพ้11นะครับ มีอยู่11แต้มด้วยกันนะครับโดยทางด้านบอมบี้เองเนี่ย5นัดหลังสุดนะครับเป็นการชนะ3เสมอ1และก็แพ้1เกมล่าสุดของบอบบี้นะครับเป็นเกมที่บุกไปแพ้ โคเปนเฮเกน 0-1นะครับขณะที่เฟเดริเซียเนี่ยฟอร์มกำลังย่ำแย่เลยนะครับแพ้มา8นัดติดต่อกันในเกมลีกนะครับโดยเกมล่าสุดของทางด้าน เฟเดริเซียนะครับเป็นเกมที่ บุกไปเยือนนอร์ทเยรันนะครับและก็แพ้ไป0-5นะครับแม้ว่าตามโจทย์เนี่ย ต้องยิง2เม็ดสถานเดียวนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าบอนบี้นะครับมีครับ2เม็ดลุ้นเม็ดที่3เท่านั้นเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่บอนบี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ เกมคู่ระหว่างโบโลญญาพบเครโมเนเซ่ลงสนามเวลา 2:45 นาทีนะครับ เจ้าถิ่นโบโลญญาครับ 12 นัด 24 คะแนนยิง 21 เสีย 8 ครับ ส่วนเครโมเนเซ่ 12 นัดมี 14 คะแนนยิง 13 เสีย 16 นะครับ กับผลงานที่ผ่านมาโบโลญญาฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับ 5 เกมหลังชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ล่าสุดบอลยุโรปก็ถล่มซาลซ์บวร์กจากออสเตรียมาถึง 4-1 นะครับส่วนเครโมเนเซ่ครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับเพราะเขาแพ้มา 3 เกมติดแล้วนะครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้โรม่ามา 1-3 คู่นี้เจอกันล่าสุดในปี 2023 ก็เป็นโบโลญญาชนะเครโมเนเซ่ได้ 5-1 ครับวันนี้เงื่อนไขก็ให้ทางโบโลญญานะครับต้องมี 1 ประตูยืนพื้นนะครับก็เรือชั่วโมงนี้ดีกว่าเยอะนะครับทั้งมาตรฐานทีมเกรดบอลฟอร์มการเล่นนะครับสำคัญคือเล่นในบ้านด้วยนะครับวันนี้แกนหลักก็อยู่ครบครับนำทัพโดยริคาโดออสโซลินีตัวริมเส้นด้านขวานะครับก็คิดว่าชนะได้แล้วก็น่าชนะขาดนะครับคู่นี้เลือกไปที่เจ้าถิ่นโบโลญญาครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นตุรกีซุปเปอร์ลีกครับซัมซุนสปอร์เปิดบ้านเจออารัญญาสปอร์ฮะก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นซัมซุนสปอร์ดูดีกว่าครับชนะ1ประตูแฮปปี้ทันทีอยู่ที่ว่าจะแฮปปี้เต็มๆหรือว่าแฮปปี้เบาๆก็แล้วแต่เงื่อนไขก่อนแมตช์นะครับเจ้าถิ่นซัมซุนสปอร์อันดับ4ครับส่วนอารัญญาสปอร์อันดับ10ก็มีความห่างประมาณนึงนะครับเจ้าถิ่นถือว่าได้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับส่วนอารัญญาสปอร์เนี่ยกลางๆนับว่าฟอร์มการเล่นถ้าเทียบกันเนี่ยยังไงเจ้าถิ่นก็ดีกว่าครับโอกาสออกเสมอจริงๆก็มีเหมือนกันเพียงแต่ผมว่าเลือกคู่นี้มาเนี่ยก็เพราะเงื่อนไขก่อนแมตช์มันไม่ได้เยอะนะครับแค่เจ้าถิ่นชนะเฉยๆเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสมากกว่าดูแล้วขอวัดใจเจ้าถิ่นเบียดแล้วกันครับอย่างน้อย1ประตูวัดใจไปที่เจ้าบ้านซัมซุนสปอร์ว่าจะทำได้ดีนะครับผมเลือกไปที่ซัมซุนสปอร์ครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับมีความสุขดูแลสุขภาพครับและเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ